สวัสดีครับ ผม Red เดินเข้าป่าครับทุกคนครับ คือวันนี้ทุกคน หนุ่มกะเหรี่ยงนะครับ จะออกมาตามล่าคนในเมืองลับแลนะครับ ก็คือคนเพชฌฆาตนั่นเองนะครับ ทุกคนนะ น้องบอกว่าน้องไปขอโทษแล้ว ขออะไรแล้วเขาไม่ให้อภัย น้องบอกว่าเดี๋ยวน้องเนี่ยจะเป็นคนตามล่าพวกเขาเองนะครับ ทุกคนนะ คือผมเนี่ยจะไม่ยุ่งไม่อะไรเลยนะครับ ก็จะถ่ายให้พี่ๆเนี่ยได้ชมกันอย่างเดียวนะครับ พี่ๆนะ ก็จะไม่ไปยุ่งหรือว่าห้ามอะไรเลยนะ ก็คือผมจะปล่อยให้ไปตามเวรตามกรรมของน้องไปเลยนะครับ ทุกคนนะ คือวันเนี้ย เป็นวันที่ผมเนี่ยได้นัดกับลุงชัยเอาไว้ด้วยนะครับนะ ผมไม่รู้เลยนะว่าลุงชัยเนี่ยจะปรากฏมาให้ผมเห็นอีกหรือเปล่านะครับนะ แต่ว่าก็อยากเห็นลุงแกนะครับนะ คือลุงแกเนี่ยช่วยผมไว้เยอะเลยนะครับ ทุกคนนะ คือผมเนี่ยต้องขอขอบคุณแกมากๆเลยนะครับ แล้ววันนี้เรานัดกันไว้นะครับนะ ว่าจะมาเจอกันในสถานที่แห่งนี้นะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าลุงแกจะมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราได้เห็นแน่นะว่าหนุ่มกะเหรี่ยงอะจะมาทำอะไรกับพวกคนเพชฌฆาตนะครับ ทุกคนนะ นี่ฮะ ตอนนี้น้องก็เดินไปด้านหน้านู่นแล้ว เดี๋ยวผมจะเรียกน้องมานี่นะ โอ้ ครัว กินอะไรอยู่เหรอครับ มานี่ก่อน มา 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 แล้วนายอยู่ไหนกี้เหมือนนั่นแหละ มาทำอะไรวันนี้ ยี่เหมือนนั่นแหละ
เก อาชัย
อ๋อ ยี่มาเมื่อก็ได้ใช่ ก็คือน้องจะมาแก้แค้นคืนเองนะทุกคนนะ น้องบอกว่าน้องอ่ะขอโทษขออะไรไปแล้ว แต่เขาไม่ให้อภัย น้องบอกว่าน้องจะเป็นคนล่าเอง ล่าแทนเองนะครับ ทุกคนนะ แล้วตอนนี้รอลุงชัยมาด้วยนะครับนะ นึกว่าลุงชัยน่าจะไปรอด้านล่างแล้วแหละนะครับนะ เรานัดกันใน ณ เวลาแห่งนี้นะครับ หวังว่าคงจะเจอลุงชัยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยดีกว่าทุกคน ไป ก็วันนี้นั่นแหละทุกคน ผมตามน้องมาเพื่อที่จะมาให้พี่ๆเนี่ยชมกันนะ ว่าน้องเนี่ยจะจัดการคนเพชฌฆาตยังไงนะครับ คือผมเนี่ยเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับนะ ก็รู้จักกันทั้งสองฝ่าย น้องก็เป็นน้องที่ผมคอยดูแลนะครับ แล้วก็คนเพชฌฆาตเนี่ยก็คอยช่วยเหลือผมโดยตลอดนะครับ ก็ถ้าพวกเขาจะอันนี้กันก็ผมก็จะปล่อยไปนะครับ ถามว่าผมคอยสอนน้องไหมเรื่องผิดชั่วผิดชอบชั่วดีอะไรประมาณนี้ ผมสอน ผมบอกตลอดนะครับ ทุกคนนะ ผมบอกตลอดนะครับ แต่ว่าคือทุกคนน่าจะเข้าใจนะว่าน้องอ่ะน่าจะเจ็บเรื่องความรักด้วย แล้วก็หลายๆเรื่องที่น้องโดนมานะครับ น้องก็ต้องจัดการเองเลยนะทุกคนนะ ลงได้ไหมขั้วข้างล่าง ฮะ ทำไมอ่ะ แต่เหรอ
อืม
ใช่เหรอ
อืม โอ้
โหทุกคนน้องโดนแตนต่อยนะครับเมื่อกี้ลงไปด้านล่างนะครับ แตนต่อยนะครับ ใช่เหรอ
อืม
ผมต้องไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วแหละ
โย
นะ แตนต่อยน้องนะครับ ไปเดี๋ยวพี่นำไป ฝั่งไหนเองจะไปฝั่งไหนเองจะจัดการยังไง
ลู
ไม่ใช่เองจะจัดการยังไง
เนี่ย
รอดูใช่ไหม
อืม
เอาละเอาที่เองสบายใจแล้วกัน พี่ก็ไม่อยากจะห้ามอะไรเองละ วันนี้ก็ต้องลงทางนี้นะครับ เมื่อกี้น้องลงมาฝั่งนี้เจอแตนนะครับผมก็จะลงฝั่งนี้นะ ลุงชัย คือเนี่ยผมจะให้ลุงชัยเนี่ยเป็นคนตัดสินเองนะเรื่องนี้ว่าจะเอายังไงกันต่อนะครับ รู้ว่าลุงชัยจะเอายังไงนะครับถ้าลุงชัย คือลุงชัยว่าไงผมว่างั้นนะเอางี้ดีกว่านะครับ นี่ตรงนี้ต้องระวังงูนะครับนะต้องระวังพวกงูเห่านะครับป่าที่นี่นะครับ เห่าจงอางอย่างเงี้ยนะเยอะนะครับ แล้วขนาดตัวเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะ ขนาดใหญ่มากนะครับ มันจะเจอลุงชัยละ
ลู
เออพี่เจอละ นู่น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 ลุงชัย เจอกันไหม นู่นนะ นางอยู่ตรงผานู่นนะเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปใกล้ๆให้พี่ๆได้เห็นกันนะครับ <coughs> ลุงชัยเนี่ยเขาก็เล่ร่อนทั่วนะครับนะแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยลุงชัยก็รู้หมดเลยนะครับ ผมเมื่อวานซวยมากนะครับตกตรงนี้ ขาเนี่ยบวมเบอร์เริ่มเลยนะ อู้นะเขานั่งอยู่บนยอดผานู่นนะลุงชัย ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับลุง ไม่น่าจะได้ยินนะเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆเขาดีกว่า โอ้นั่งแบบตรงผาเลยนะ คือแบบไม่หวั่นไม่เกรงอะไรเลยอ่ะ นั่งตรงผาอย่างนี้เลยนะ ทุกคน โอ้ย ลื่นลื่นลื่น จะล้มอีกไม่ได้นะครับวันนี้นะเมื่อวานดีนะที่ไม่เป็นไรมากนะครับ ลุง ลงมาลุง ลงมาคุยกับผมหน่อยผมคุยกับลุงไม่ถึงหรอก วันนี้มีเรื่องอะไรจะมาบอกผมเนี่ย ลงมาลงมา คุยอย่างนี้ผมไม่ได้ยินหรอก ลีคุลาควะ ลีคุลา ควะลีคุลา ลุงชัยลงมาละโอ้โหไวมาก โอเคครับคุณลุง คิดถึงลุงมากเลย ลุงชัยคิดถึงลุงมากเลย โอเคโอเคโอเครอได้ครับ แล้วลุงขึ้นไปทำอะไรอ่ะ ไอ้ควบลิมอนนั่นแหละ ทุกคนน้องทำอะไรไม่รู้นะครับ ขอให้พี่ๆทุกคนเนี่ยชมคลิป ให้สนุกสนานนะครับนะ ลุงสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับ ฮะ วันนี้น้องจะมาทำอะไรไม่รู้เนี่ยวันนี้ น้องบอกว่าให้ตามมาดูเลย ก็ตามที่นัดไว้กับลุงนั่นแหละ อ้าววันนี้ว่าไงจะมีเรื่องอะไรจะมาบอกผม ที่ลุงบอกผมอะมีเรื่องอะไรจะมาบอกผม
มึงจะเรียนมาคุยดิ
น้องไม่คุยแล้วน้องจะไปทำอะไรไม่รู้เนี่ยวันนี้ ผมไม่บอกลุงหรอกแต่ว่า คุณลุงชัยบอกว่าจะมีเรื่องมาบอกผมเนี่ยคือเรื่องอะไร ทุกคนดูน้องนะครับกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้นะ เดี๋ยวนะครับตอนนี้
รู้ไหม ตอนนี้คนในเมืองรับแลแล้วก็เพชฌฆาตตามหาหนุ่มกะเหรี่ยงให้ว่อน
โอ้ทุกคนเขาบอกว่าตอนเนี้ยคนเพชฌฆาตในเมืองลับแลนะครับตามหาหนุ่มกะเหรี่ยงให้ว่อนเลยนะครับ
ตามหาหนุ่มกะเหรี่ยงกันให้ว่อนเลยรู้บ้างไหม
ผมรู้อยู่ครับเมื่อวานเขามาตามตั้งสองคนน่ะ
ใช่
ใช่ เขามาตามหนุ่มกะเหรี่ยงทั้งสองคนน้อง ผมบอกน้องแล้วแต่ว่าน้องไม่ฟังไง
ก็ปล่อย
คือน้อง ไม่ฟังผมแล้ว
มึงก็ปล่อยมันไปเลยมันตามไปหาทำ
นั่นแหละ คุณลุงชัยผมก็ปล่อยแล้ว
ให้มันจัดการของมันเอง
ใช่ใช่ผมก็ให้น้องจัดการอ่ะผมก็ไม่ห้ามไม่เป็นฝ่ายทั้งสองทำเป็นฝ่ายแบบกลางทั้งสองฝั่งเลย ไม่ได้ช่วยใครเลย
ว่าเรื่องนี้กูไม่ขอยุ่งแล้วกัน
อะไรนะครับลุงชัย
ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ขอยุ่งแล้วกันแต่จะมี
คุณลุง น้องจะไปแล้วลุงรู้ไหมน้องจะไปไหน
รู้ไหมแล้วตามไปต่อไม่รู้นะ ทำได้
คือลุงชัยบอกว่าน้องจะไปตาม ล่าคนเพชฌฆาตนะเหมือนลุงชัยเนี่ยรู้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ
แต่เลย
ลุงก็ถือว่าผมปล่อยน้องไปเลยนะลุงชัยว่าไงผมว่างั้นอ่ะ ผมก็จะไม่ห้ามน้องไม่อะไรน้องหรอกก็ปล่อยให้น้องไปเพราะว่า ถ้าน้องไม่จัดการเขาเขาก็จัดการน้องอ่ะใช่ไหมล่ะลุง
ก็ตามนั้นเลยนะ แต่เรื่องของกูแล้วกูก็ขอยุ่งหน้าตาเนี่ยแหละ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็บอกได้
เอาเฮ้ย หายไปเลย ผมว่าน้องเนี่ยน่าจะไปตามล่าคนเพชฌฆาตในเมืองลับแลแล้วนะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับทุกคน คือวันนี้ผมจะมาขอความคิดเห็นจากลุงชัยหน่อยผมควรทำยังไงกับน้องดี
อะไรนะ
ผมควรจะทำยังไงกับน้องดี
โอ้ยมึงก็ปล่อยให้มันจัดการไปเองเลย
อ๋อเนาะก็ตามที่ผมคิดไว้แล้วแหละนะครับลุงชัยบอกว่า
ปล่อยให้เป็นเรื่องของมันเลย
จัดการปล่อยมันไปนะครับ ปล่อยให้เป็นเรื่องของน้องไปนะ ลุงชัยบอกอย่างเงี้ย
ว่านะ
ลุงชัยคิดถึงลุงมากเลย ลุงไปไหนมา
ก็ไปทั่วป่านั่นแหละ
เดินป่าทั่วเลยนะ
ใช่
โอ้คิดถึงลุงเลย ไม่เจอลุงหลายวันละ
จะบอกให้มึงนะไอ้หนุ่มกะเหรี่ยงของมึงอ่ะมันก็พอตัว
อะไรนะครับ
หนุ่มกะเหรี่ยงของมึงมันก็พอตัวอยู่แล้ว
อ๋อมันพอตัว ก็คือน้องไม่มีใครทำอะไรน้องได้เหรอในวะณเวลานี้
ใช่ ใช่
ทุกคนลุงชัยบอกว่าหนุ่มกะเหรี่ยงเนี่ย คิดเหรอว่าคนเพชฌฆาตจะจัดการน้องได้ง่ายๆน้องไม่ธรรมดานะครับในณเวลานี้นะครับ เหมือนน้องได้อะไรมาในตัวสักอย่างนะลุงชัยบอกผมแบบนี้นะครับ
มันไปไหนแล้ววะ
เหมือนน้องจะเข้าไปในเมืองแล้วนะคุณลุง ผมจะถามลุงว่าลุงชัยพอช่วยอะไรผมได้ไหมอ่ะ
ช่วยไม่ได้หรอกไม่เอาหรอก ทั้งไม่จนมุมจริงๆ
แล้ว วันนี้ที่ลุงชัยมานี่ลุงชัยจะมาบอกอะไรผมมั่งอะ ที่นัดกันไว้ลุงชัยบอกจะมามีเรื่องจะมาบอก
กูแค่จะบอกมึงว่า ตอนนี้ ไม่กี่เวลาเพชฌฆาตกำลังจะมา
อ๋อคนเพชฌฆาตกำลังจะมา
ใช่ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นมึงรอดูได้เลย
แล้วน้องจะเป็นไรไหมอ่ะ ไม่เป็นไร ก็คือพวกเขาทำอะไรน้องไม่ได้เลย
รอดูได้เลย รอดูได้เลย
เขาบอกว่า คนเพชฌฆาตจะออกมาอีกในไม่ช้านะเขาบอกว่ารอดูได้นะครับ แล้วตอนนี้แล้วลุงจะไปไหนต่อ
กูก็จะกลับแล้ว
กลับแล้ว
ใช่
ยังไงก็ขอให้ลุงชัยเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับ ที่มารายงานให้ผมฟังนะครับขอบคุณมากๆจริงๆครับ
ไม่เป็นไร ถือว่าช่วยได้เท่าที่ช่วย
โอเคยังไงก็ลุงเดินทางปลอดภัยนะครับ
งั้นกูไปก่อน
โอเคโอเคขอบคุณมากครับคุณลุงขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวรอบหน้าผมเอาอะไรมาให้กินนะ
รู้เรื่องขอบใจมาก
รอบนี้ผมไม่มีอะไรมาฝากลุงเลยอ่ะผมรีบมาด้วยไง
กูไม่ต้องการ
ไม่ต้องการ
ใช่
แน่ใจเหรอ
แน่ใจดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงลุงลงมาก่อนผมขอกอดลุงสักทีดิผมคิดถึงลุงมากเลย
อะไรของมึงวะ กินให้เหนื่อยใจ
ผมขอกอดลุงทีนึง
เฮ้ย กูจะขออะไรมึงอย่างหนึ่ง
อะไรว่าไง
มึงหากะโหลกใหม่ให้กูได้ไหม
ได้จะผมหามาให้
เท่านั้นแหละสิ่งที่กูขอ กูคือกะโหลกกู
อ๋อ ลุงอยากได้อันนี้ใหม่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เสื้อผ้าใหม่
ได้เดี๋ยวผมหาให้บ้านผมมีอยู่
ทุกวันนี้กูแทบจะเหมือนยาจกแล้ว
คือลุงไม่มีเสื้อผ้าใส่ใช่ไหม
มึงก็ดูดิเนี่ยโอ้โห
ผมขอจับมือลุงก็ได้ทีนึงก่อนไป
เออ
เดินทางปลอดภัยครับ
รู้เรื่องเว้ย โชคดีเว้ย
เช่นกันครับคุณลุง ขึ้นไปแล้ว ลุงชัยศรีนะ
เฮ้ยไปก่อนเว้ย
รู้เรื่องรู้เรื่องลุง ขึ้นไปแล้วนะครับโอ้นะขึ้นไปในป่านู่นละ โอ้ลงไปแล้วนะครับทุกคน แล้วก็น้องก็หายไปเลยนะครับตอนนี้เหลือแค่ผมคนเดียวนะครับ นะ เร่ร่อนอยู่ในป่านี่นะ คือตอนนี้ผมต้องรอน้องออกมาอย่างเดียวนะครับ เมื่อกี้น้องขึ้นไปด้านบนนู่นนะเอาใบไม้อะไรไปสักอย่างหนึ่งเป็นใบที่แบบ ในป่าเนี่ยแหละนะน้อง ทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็คาบเอาไว้นะครับแล้วก็ เดินขึ้นไปด้านบนนู่นแล้วก็วาร์ปหายเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ไม่เจอน้องแล้วประมาณนี้นะครับ เอาละเดี๋ยว ผมเนี่ยก็จะขึ้นไปรอน้องด้านบนนู่นนะครับ นะก็จะขึ้นไปรอน้องด้านบนนู่น รอให้น้องออกมานะครับคิดว่าน้องก็คงจะปรากฏออกมาตรงณสถานที่ที่นี้อีกทีหนึ่งแหละนะครับ หวังว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าลุงชัยตอนนี้ไปแล้วนะเขาบอกว่าถ้ามาอีกทีหนึ่งก็ฝากพวกผ้าถุงหรือว่าเสื้อผ้าใหม่มาให้แกหน่อยนะเขาบอกอย่างนี้นะครับ นะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเดินทางขึ้นไปด้านบนนู่นดีกว่านะครับ โหทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะถือกล้องไปด้วยนะครับแล้วก็จะขึ้นไปด้านนี้ไปด้วยนะครับ ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับนะต้องบอกว่าผมขึ้นข้างเดียวเลยนะครับ นี่ฮะปีนผาด้วยมือข้างเดียวนะครับจะได้หรือไม่นะครับ อุ้ยเดี๋ยวรองเท้าหล่นแล้วนะครับ ก็หล่นไปข้างหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะปล่อยหล่นไปให้หมดเลยนะเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาแต่ตอนนี้จะตามขึ้นไปดูหนุ่มกะเหรี่ยงกันก่อนนะครับ โอ้โหปีนไม่ง่ายเลยนะครับต้องบอกว่าปีนไม่ง่ายเลยจริงๆนะโอ้โห สูงมากๆนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอันนี้ คือรากของพวกเขาเนี่ย เหนียวมากๆเลยนะครับเหนียวหนึบเลยนะครับรากของไอ้พวกนี้นะครับ เหมือนจะเป็นต้นไทรหรือเปล่านะครับต้นไทรนะครับดูใบแล้วนะครับ เป็นต้นไทรนั่นเอง ไอ้ขว้า สูงมาก มาดูดิ ไอ้ขว้า เป็นข้างเดียวนะครับลำบากมากนะถ้าตกนี่คือ บอกได้เลยนะว่า ไม่ทันหายใจแน่นอนนะครับ ดูดิ สูงเหลือเกินนะ โอ้โห นั่นแหละนะครับการเข้าป่าเนี่ย ต้องคอยเซฟต้องคอยระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับนะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ อ้าวเฮ้ย ไอ้ขั้ว มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปไหนมา เป็นไร เอ็งไปไหนมา เขาบอกว่า คือน้องบอกว่า เดี๋ยวพี่รอดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าผมให้พี่อยู่นานไม่ได้นะเขาบอกน้องบอกแบบนี้ทำไมพี่อยู่นานไม่ได้อ่ะ สูงมากสูงแบบสูงเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวหาทางปีนขึ้นไปก่อน เดี๋ยว หาทางปีนขึ้นไปก่อน โอ้ยลำบาก โอ้ย เหนื่อย โอ้ สูงมาก เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวรอดูนะว่าน้องเนี่ยจะทำอะไรกันต่อนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูน้องไปนะครับ โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ก็นั่งรอน้องนะครับดูว่าน้องจะทำอะไรกับคนเพชฌฆาตนะครับนะผมไม่รู้หรอกว่าน้องจะทำแต่ว่าลุงชัยบอกแบบนี้ผมเชื่อมั่นนะว่าลุงชัยอ่ะเขาไม่พูดโกหกอยู่แล้วนะครับโอเค เดี๋ยวรอดูกันนะครับ รอติดตามกันในคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับพี่ๆโอเค